ธรรมชาติ ความงาม การแสวงหา การทำลาย เป็นสิ่งที่เกี่ยวเนื่องกันอย่างแยกไม่ค่อยจะออก เพราะเมื่อสถานที่ใดมีความงดงามและสะดวกต่อการไปเยือน ก็จะมีผู้คนมากมายต้องการเดินทางมาให้ถึง
ของนักท่องเที่ยวเนี่ย เข้ามาใช้อุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ มากขึ้นทุกปี เพราะนั้นเนี่ยเมื่อจำนวนคนที่มาก แต่เรามีข้อจำกัดก็คือว่าสิ่งสาธารณูปโภคเนี่ยไม่ว่าสิ่งอำนวยความสะดวก สถานที่จอดรถการคมนาคมเนี่ยมันอยู่เท่าเดิม เพราะนั้นเนี่ยหลักหนึ่งที่จะแก้ไขปัญหาก็คือเราจะต้องใช้การบริหารจัดการ การจราจรเนี่ยเพื่อให้เกิดความสะดวกนะครับในการที่นักท่องเที่ยวเนี่ยขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ยจะทำยังไงให้ลดปัญหาการใช้ทรัพยากรพร้อมกันในเวลาเดียวกันนะครับถ้าเราลดปัญหาได้ปุ๊บเนี่ยเราคาดหวังว่าเนี่ยตัวของ สภาพระบบนิเวศป่าเนี่ยจะได้รับผลกระทบลดลงเพราะว่าการที่กิจกรรมมนุษย์เกิดขึ้นแล้วมีการใช้ยานพาหนะนะฮะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เป็นที่ทราบกันดีว่ายานพาหนะของของประเทศไทยของเราเนี่ยมีเยอะนะครับมีเยอะมากแล้วก็ต่างก็มีการปล่อยอของเสียก็คือก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยมันก็ส่งผลต่อสภาพระบบนิเวศป่านะครับ
เมื่อปริมาณรถมากขึ้น สภาพอากาศย่อมถูกรบกวน พืชที่มีความอ่อนไหวต่อสภาพอากาศสูงอย่างฝอยลม ก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
ตัวหนึ่งเนี่ยที่ นักวิชาการนะฮะได้สังเกตแล้วก็เฝ้ามองติดตามเราพบว่า มันมีดัชนีตัวหนึ่งที่ที่บ่งบอกว่าดอยอินทนนท์เนี่ยมันเริ่มมีปัญหากับการใช้ประโยชน์มากก็คือปริมาณของ ตัวของฝอยลมนะครับซึ่งมันเป็นพืชที่อยู่ ในเขตของป่าดิบเขาระดับสูงเนี่ยนะฮะตัวเนี้ยมันจะเป็นคล้ายๆว่าเป็น indicator นะครับที่จะบ่งบอกว่าป่าเนี่ยมันยังมีความสมบูรณ์มากหรือไม่นะครับเมื่อมันมีกิจกรรมมนุษย์เยอะนะฮะตัวเนี้ยเราพบว่ามันมีมันมีโอกาสลดน้อยลงไปนะแต่อาจจะมีปัจจัยอื่นอย่างเช่น สภาวะโลกร้อนนะฮะแต่ว่าจุดหนึ่งที่มันเห็นชัดเจนก็คือตัวของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่มาจากยานพาหนะ
นอกจากฝอยลมแล้ว พืชเฉพาะถิ่นขนาดเล็กอื่นๆอีกมากมายที่เจริญเติบโตในป่าลักษณะนี้ มีทั้งขนุนดิน กิ่งไผ่ป่าและมะยมดอย ก็ย่อมได้รับผลกระทบไปด้วย เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรช่วยกันระมัดระวัง และช่วยกันแก้ไขปัญหาในผลกระทบด้านนี้
อุทยานก็พยายามที่จะ มีการจัดการว่าเราจะ มีการลดจำนวนยานพาหนะที่จะขึ้นดอยอินทนนท์ได้อย่างไร จุดหนึ่งที่เราใช้หนึ่งก็คือว่าเราเราพยายามส่งเสริมให้มีการใช้รถบริการสาธารณะนะครับ พยายามประชาสัมพันธ์นะฮะแล้วก็ให้นักท่องเที่ยวนะครับได้เลือกนะครับ ส่วนหนึ่งเขาเลือกเองมาจากตัวในเมือง ส่วนที่สองก็คือเราจัดให้พยายามที่จะห่วงใยแล้วก็ดูแลอยากจะรักษาป่าบนดอยอินทนนท์เนี่ยตรงเนี้ยให้ให้ไว้นานๆนะแล้วก็มีความสวยงามอย่างเงี้ยนะอย่าไม่อยากให้เขาป่วยนะครับ ขอให้มาร่วมกันนะครับช่วย ใช้บริการรถสาธารณะให้มากนะครับ แล้วก็ ช่วยกันแชร์ ช่วยกันบอกต่อนะครับ ว่าถ้าในช่วงเทศกาลนะครับ ขอให้ มาใช้บริการรถสาธารณะ กันเยอะๆครับผม
เมื่อป่าเป็นต้นน้ำ แหล่งเรียนรู้ทางระบบนิเวศที่สำคัญ เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ การรักษาป่าไว้จึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคน ความเห็นของนักท่องเที่ยวเหล่านี้ คงจะบอกได้ว่าเราจะช่วยกันดูแลรักษาป่าได้อย่างไร โดยที่คุณลงมือทำได้ง่ายๆ
ก็ตอนนี้ธรรมชาติเหลือน้อยอะครับ ก็อยากให้ ผู้ที่รักการท่องเที่ยวอะแล้วก็รักความเป็นส่วนตัว ด้วยการใช้รถยนต์ส่วนตัว ถ้าเกิดว่ารถยนต์ส่วนตัวมันมีมากเกินไป แล้วมันทำลายระบบนิเวศของธรรมชาติ ก็ ทาง ศูนย์อนุรักษ์หรือว่าทางอุทยานจะมีการจัดรถเพื่อให้รถ ขึ้นมาที่ดอยอินทนนท์นี้น้อยลง แล้วก็เป็นการรักษาระบบนิเวศนี้ไว้ก็ เห็นด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นด้วยกับการจัดระบบนิเวศของทางอุทยานนะครับ
ก็คือพวกหนูอะขับรถกันไม่ค่อยแข็งอะค่ะแล้วก็แบบขึ้นมาค่อนข้างลำบากถ้ามากับคนท้องถิ่นน่าจะดีกว่าแล้วก็ เอ่อมากันมันได้ชมบรรยากาศรอบๆทางมากกว่าถ้าสมมติว่านักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะๆแล้วทุกคนมีรถกันหมดเนี่ย ก็คิดว่า มันจะเยอะเกินไปแล้วก็เหมือนทางขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะ ถ้าถ้าหน้าเทศกาลอะไรเงี้ยมันอาจจะแบบรถติดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยิ่งเพิ่มก๊าซมลพิษทำให้ธรรมชาติมันอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
ธรรมชาติเป็นสิ่งที่มนุษย์ปฏิเสธไม่ได้ มนุษย์ไม่สามารถอยู่ได้ถ้าขาดป่า ขาดแหล่งน้ำ นี่เป็นความจริงที่มนุษย์ทุกคนต้องเปิดใจยอมรับ ทำความเข้าใจกับชุดความคิดแบบนี้ และลงมือช่วยกันรักษาธรรมชาติไว้ เราไม่สามารถสร้างธรรมชาติใหม่ได้ เพราะธรรมชาติมีวิวัฒนาการมานานก่อนวิวัฒนาการของมนุษย์นับแสนล้านปี เราทำได้เพียงแค่เข้าไปทำลายมันให้น้อยที่สุด และปล่อยเวลาให้โอกาสให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวเอง นั่นคือสิ่งเดียวที่มนุษย์จะทำได้ การเดินทางนับจากนี้ไปของนักเดินทางทั้งหลาย จึงเป็นโอกาสให้เราได้ทบทวนตัวเองว่า เราได้เดินทางไปเยือนธรรมชาติอย่างมีความเคารพในความยิ่งใหญ่ และเปิดโอกาสให้ธรรมชาติได้ฟื้นตัวเองแล้วหรือยัง เท่านี้ธรรมชาติก็จะยังคงอยู่ต่อไปอย่างคงความสมบูรณ์ได้ อีกนานแสนนาน